สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม ROV ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ ROV เกมนี้เป็นเกมมือถือ เขาเล่นอะไรมั่งเนี่ยวู้วู้วู้เล่นหลายตัวเลย เราเล่นเวทเล่นเวท เล่นเวทเล่นตัวนี้ เย่จำชื่อมันไม่ได้นะครับ ชื่ออะไรโลลินเหรอหรืออะไร
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เราจะไปตรงกลางเลย
เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
ผมจะเลือกเป็นลดคูลดาวน์ 15% นะครับ
ไปด้วยกัน
ถ้าเป็นพวกนักเวทมันจะเดินช้า แต่ตอนนี้บินไปเลยนะ
Believers in Veda. Can't you tell they're all hypocrites? Surrender to me, you fragile soul.
ไม่ได้เล่นนานแล้วไม่รู้จะเก่งเหมือนเดิมไหม แต่ผมว่าน่าจะเก่งแหละ
Your sorrow is delightful.
นี่ โหกดรัวเลยนะ คือจริงๆอ่ะ บางคนเขาไม่กดรัวนะครับ ก็แล้วแต่เขา
Believers in Veda. Can't you tell they're all hypocrites? I have you in the palm.
เรียบร้อย ถ้าใครไม่รู้จักท่าตัวนี้นะ จะลำบากนะครับ
My magic, it whispers to me.
The old Lorion no longer exists.
เดี๋ยวเราก็เลือกอันนี้นะครับ
Your soul, can you feel it? This power can conquer the world.
An enemy has been defeated.
My magic, it whispers to me.
เกือบตาย เกือบตาย คือมันจะมีท่าดูดพลังนะครับ แต่ถ้าใครที่เคยเล่นและรู้นะ ท่าเป็นไง คือแบบมันจะตั้งรับได้
Your sorrow is delightful.
แต่เราก็ไม่ควรเดินเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้านะ
I will make darkness the only absolute. I will make the world surrender.
เห็นป่ะแค่นี้มันก็วิ่งหนีแล้วดู
There is no stopping me.
เราต้องตั้งป้อมไว้ตรงกลาง ด้านขวาสองคนไหวไหม
Surrender to me, you fragile. The age of black magic is here.
นี่แน่
You have defeated an enemy.
ยังไม่ต้องรีบยิง ผมยิงไปอย่างนั้นน่ะ เราจะต้องมายิงตัวนี้นะครับ ตัวตรงกลางเนี่ย เยอะๆ ยิงเยอะๆ ตรงนี้ก็ยิงนะ ถ้ามันมีโอกาสนะครับ อุ้ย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 ตายเลย ตามใหญ่เลยนะ
An enemy has been defeated.
นี่เน่ เสียพลังไปมั่งนะครับ เราก็ไม่เป็นไร เราก็ยอมเสี่ยง เราก็ยอมเสี่ยง เพราะเราดูดเลือดมานะครับ เราก็เพิ่มเลือดไปเรื่อยๆนะ
People see how this world truly is.
I have you in the palm of my hand. The age of black magic is here.
นี่ไง เห็นป่ะไม่ตายเราแน่นอนแน่นอน แล้วก็ต่อไปผมจะเลือกอันนี้ตั้งนานแล้วนะ ไม่ได้เลือก เพราะว่ามีเวลา เล่นกับตัวคน แตกไปแล้ว
Surrender to me, fragile soul. Isn't it so easy to trample?
กลัวไหมล่ะ กลัวไหมล่ะ เพราะเรา เก็บท่ามาเยอะนะ เก็บกว่า แรงกว่า มันก็จะ ลดเราได้น้อยนะ ถ้าเขาพอๆกับเราอ่ะ เราจะเสียเปรียบ เราตรงกลางก็บุกขึ้นมา บุกขึ้นมาเลย คือเล่นตรงกลางมันก็ดีอ่ะ
I will make darkness the only absolute. I will make the age of black magic
อุ้ย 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 ตายเลย
Isn't it so
Your team has destroyed a tower.
เราต้องยืนดันไว้ เพราะพวกบอทเราจะมา เราก็ตรงป่า ถ้าเขาไม่ตีนะ แล้วปล่อย มันเกิดมาเฉยๆนะ คือ มันไม่ดีอ่ะ ดู อุ้ย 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 จะตาย จะตายเอา โอเค ได้มาแล้ว ต่อไปก็กลับบ้านเรา เติมพลัง เติมพลัง เราก็ จะเลือกอันนี้นะครับ นี่ แล้วคือ ผมก็ลืมนิดนึง รูนนะ จะให้ดู การ เล่นรูนเล็กๆน้อยๆนะ ตูม นี่เด้ นี่เด้ ตัวเนี้ยมันจะเก่งนะ เห็นป่ะ ตะลุมบอลเนี่ย ถ้ามาอะไรละตัว เราจะ ได้ดูดพลังหลายๆคนนะ มันจะเก่ง มันจะเก่ง
Surrender to me.
Fragile soul.
รูนผม พูดง่ายๆนะ ไม่มี เดี๋ยวจะให้ดูว่าจะให้ดูก็ลืมอีกอะ
The age of black magic
อุ้ย
Shut down.
ตายซะงั้น
Team has destroyed a tower.
เราฆ่าไป18คน เขาฆ่าเรา2คน เขาใจดี
Enemy double kill.
เขาใจดีนะ พวกเราใจร้า
Enemy has been defeated.
ย ถึงเป็นโจรยังไงก็ ชนะ เอาชนะอย่างเดียวอ่ะ
I will come back again and again until black magic covers the world.
ที่จริงอ่ะ เราจะต้อง
An ally has been defeated.
มา ฆ่า สัตว์ในป่านะ ไอ้พวกตัวที่เกิดในป่าน่ะ เวลาเราตายหรือกลับบ้าน ถ้าตอนสู้เขาไม่ได้
Destroyed.
เราจะต้องมา ฆ่านะ เพราะว่าอะไร
You have defeated an enemy.
ฆ่าเพื่อเก็บของไง เวลาเขา มีของเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย หลายคนอ่ะ
You have defeated an enemy.
คือเขาปล่อยไว้อย่างเดียวอ่ะ แล้วถ้าเราดูแล้วสู้ไม่ได้แต่ผมอ่ะ ชอบไปเก็บในป่านะ เพราะว่า
Your son.
เราจะได้มีเงินเยอะๆไปซื้อของ เพราะเงินนี่สำคัญมากนะครับ
The old Lorion no longer exists. Can you feel
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
I have you in the palm of my hand.
An enemy has been defeated. Ultimate.
The age of black magic is here.
An ally has been defeated.
เอามาดิ จะไปไหนอ่ะ จะไปไหนอ่ะ
I have you in the palm of my hand.
โอ้ยจะตายเหมือนกัน พลังก็หมด มานาก็หมดนะครับ วิ่งก่อน วิ่งก่อน เดี๋ยวเขาก็แพ้แล้ว
I will make darkness the only absolute. I
เขายังไม่ยอมนะครับเนี่ย อันนี้นานๆกดทีนะ
No stopping me.
เนี่ยเขาแค่สู้เราไม่ได้นิดเดียวเองนะ
An ally has been defeated.
I long for power. Can you feel it? This power can conquer the world.
Bloodbath!
You will surrender to my black magic.
Double kill!
เขาสู้เราไม่ได้หรอกเพราะเราเก่งนะเก่งมาก
Surrender to me. The age of black magic is here.
Legendary!
You will surrender to my
An enemy has been defeated.
You have no choice.
จบแล้วจบแล้วมันจบแล้ว เอายังไม่จบอีกเหรอ โอเค ถ้าอย่างนั้นยังไงผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน ความลับความลับ เดี๋ยวจะทำให้ดู เราก็ลืมบอกเลย คือผมไม่เคยใช้รูนนะ รู้ว่ามันดีมันช่วยได้ขั้นสองขั้นน่ะ